ไอ้เหี้ยซานต้าอยู่ไหนวะไอ้สัตว์กูลงรถแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยวัดไม่กับกูไปไอ้คุย เหี้ยไม่จมไม่น่าเหี้ย
เบียวเฮียอะไรเบียวเฮียอะไร
คุย วัดวะไอ้สัตว์มันคุยไอ้ควายกูอยู่เนี่ยไอ้โง่
เฮียรัดเกม
แหกตาดิไอ้คุยแม่มึงตายเหรอไอ้โง่
แม่มึงไงแม่มึงไง
แม่มึงไอ้สัตว์พ่อมึงไงเหี้ย
มึงลงวะล่ะ อะดีมา
เกิดมาหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์มึงพูดดิเหี้ย
ไม่มีที่ชุบ
สวยเพื่อนไอ้เหี้ยนี่โง่มาก
สวยยี่เป็นคนชู
กูทำมาหมดทุกทาง
ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูไหล
เราเล่น
for pain gone
คุย
ก่อนละ
กูเป็นคนธรรมดาไม่สามารถทำให้ rain stop ไม่ขอให้ใครมา pay for me กูไม่ได้เป็นคนดีหรอกแต่ก่อนในบ้านกูไม่มีปืนตอนนี้มีหนึ่งกูคิดว่าอยากได้จีล็อก
ต่อไปก็เปลี่ยนเป็นถุงอันนี้หรือว่าเจ็บ
ไป
กูเคยทำผิดกับใครไว้กูโทษตัวเองและจะไม่ทำกูเคยทำผิดกับใครไว้สัญญามันจะไม่มี
ไป
ขึ้นมาจากไหนวะควย
อีกครั้งกูนั่งรอวันที่ pain gone กูนั่งวนอยู่กับร้านมีแต่เรื่องเครียดอยู่ในสมองกูแทบไม่มีแรงยิ้มอีกครั้ง
โทษ เฮ้ยมันปาดไกลจังอะตาย
ถ้าเป็นแต่ก่อนกูนี้ดรักกูไม่เคยขาดยา
โอ้กูจะตาย
กูไม่สามารถออกมาซักมันติดอยู่ในตารางถ้าโทรมาแล้วกูไม่ได้รับอย่าได้รบกวนเวลามึงคงไม่เข้า
โอ้ไม่ติดอีโมพอดีเลย เฮ้ย
มีแท็กตายมีแท็กรู้แต่เพื่อนไม่
ใจความรู้สึกคนที่จากบ้านมาแม่กูรอรับธนบัตรยอมรับแต่ก่อนแอมโบ
รู้จัก
เฮ้ยสเต็ป
กไอ้ฟังพี่กูบอกคนปลอมอย่าไปนับปีนี้ต้องมีแต่เงินที่นับอยู่กับยังลีนเอ็กซาติกวีดวีดพักอยู่ในเมืองกรุงกูไม่รู้ว่าใครบ้างที่รัก
แม่งซ้ำกัน
They said I'm toxic but you toxic they don't cut me กูทำมาหมดทุกทางช่วยบอกกูทีนี่
เป็นปะวะ
find some peace เคยใช้มันหลายอย่างมันไม่ได้ช่วยให้ลืมอดีตกูผ่านมาหลายอย่างกูผ่านมันมาในโลก
I'm so sorry มันโป ไม่ตีบอะไรอ่ะอันนี้กูเส้นปะเนี่ย
โง่ไอ้คุย
คนจริง Get too many gas บางที่กู mood swing มึงบอกกูเชื่อไม่ได้ทั้งที่ทุกครั้งกูพูดจริง
โง่อีกไอ้คุย
กูไม่ใช่ลูกคุณหนูในเด็กจนโตกูเปื้อนดิน
ด่ากูทำเหี้ยอะไรไอ้คุย
กูรักเพื่อนกูทุกคนนั่นแหละใครที่เป็นเพื่อนจริง
เหี้ยโลนโคตรโง่ไอ้
กู stay on มากลายเหมือนเดิมกูรู้มีคนเกลียดคนที่ไม่ชอบมันรอซ้ำกูรู้ว่าพวกมันรอเหยียบเป็นเวลานานกูทำได้แค่เงียบบางครั้งกูไม่ได้นอนหลับบางวันตัวกูได้นอนเที่ยงปล่อยมันพูดกันไปช่างหัวคนอื่น
ทำเหี้ยอะไรโง่ โง่ไอ้สัตว์ ตาย
นี่มามานี่มา
มันคิดอะไรกูแค่อยากตัดปัญหากูเงียบเหมือนกับคนเป็นใบข้างในของกูมันล้าแต่กูสู้ทุกครั้งตอนฟ้าไม่เป็นใจอยากจะเมาแล้วหลับไปเดี๋ยวคนไม่จริงก็จากไปทางไอ้
โทษเพื่อนโทษโทษ ตายหนึ่ง ตายเดี๋ยวซ่อมหมด
pay to God for pain gone กูเป็นคนธรรมดาไม่สามารถทำให้ rain stop ไม่ขอให้ใครมา
ไอ้คุยเล่นโง่แบบนี้เกิดมาทำเหี้ยอะไรคุย
pay for me กูไม่ได้เป็นคนดีหรอกแต่ก่อน
จะตีทำเหี้ยอะไร
เพื่อนนี่เพื่อน
ในบ้านกูไม่มีปืนตอนนี้มีหนึ่งกูคิดว่าอยากได้จีล็อก
มึงจะตีทำเหี้ยอะไรวะไม่ตายตายไปสักทีวะไอ้โง่เอ้ย
กูเคยทำผิดกับใครไว้กูโทษตัวเองและจะไม่ทำกูเคยทำผิดกับใครไว้สัญญามันจะไม่มีอีกครั้งกูนั่ง
ตายดิ
ลบ
รอวันที่ pain gone กูนั่งวนอยู่กับร้านมีแต่เรื่องเครียดอยู่ในสมองกูแทบไม่มีแรงยิ้มอีกครั้ง
เมื่อวานกูเพิ่งไปเจอแม่งในวัดปืนวันนี้มาเจอแม่งในตา
ตายคู่ ตาย ชุบหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์